ไปกันที่จังหวัดหนองคายนะคะ มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่วัดโพชัยพระอารามหลวงค่ะ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมา อุโบสถวัดโพชัยพระอารามหลวง ซึ่งเป็นวัดที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระไสยพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดหนองคาย คณะสงฆ์จังหวัดหนองคายร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดหนองคาย ได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีพระธรรมมงคลรังสีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย เจ้าอาวาสวัดโพชัยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีนายธงชัยพลพวก ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดหนองคาย เป็นประธานฝ่ายฆราวาส สำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาและมหาเถรสมาคมจัดกิจกรรมการสวดมนต์ถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นประจำทุกคืนในวัดต่างๆทั่วประเทศ จังหวัดหนองคายโดยคณะสงฆ์จังหวัดหนองคาย ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดหนองคาย จึงได้จัดให้มีกิจกรรมสวดมนต์ในครั้งนี้ขึ้น โดยมีพระสงฆ์มหานิกายจากวัดต่างๆในเขตอำเภอเมืองหนองคาย ร่วมสวดมนต์รวม สามร้อย รูปค่ะ